เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grounded กันอีกแล้วนะครับ ก็ไอ้ตัวนี้ผมเพิ่งเรียนรู้ไอ้มดที่เพิ่งไปฆ่ามานะ <laughs> เพิ่งได้ มดชิ้นส่วนมด แล้วก็ตอนนี้จะมี quest อัปเดตกันมาอีกแล้วนะครับ ก็ให้สร้างที่พัก นะ มันก็จะมี quest ให้เราไปทำอย่างพูดอย่างนี้โอเคครับเดี๋ยวไปหาสร้างที่พักกันก่อนเลยดีกว่า ตาม quest ไปเรื่อยๆ ไอ้ต้นถั่วงอกใช่ไหมเนี่ย ก้านพืชนะไม่ใช่ถั่วงอก <laughs> เหมือนถั่วงอกจิบหาย ให้เอาเกียร์นะ อะไรอะเดี๋ยวเราให้ตัดใบ ไอ้ตัวนี้ต้น clover เหรอ โอเคตัดมา โอเคเก็บใบมันมา ใช้เยอะไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมืดแล้วนะเนี่ย ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว เสียงไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเขียวๆดู <laughs> โอเคเสร็จยังอ่ะ กด B เพื่อสร้างที่พัก ไอ้นี่เหรอ ไว้ตรงไหนดี นี่คือที่พัก จำเป็นนะฮะ ที่พักแบบด่วน โอเค ใส่บล็อก cover การพืชเรียบร้อยฮะที่พักของเรา อะไรนี่ตั้งค่าจุดเกิดเหรอ ไอ้นี่เหรอ ใกล้จะมืดแล้วรู้สึกจะมีเสียงอะไรหลอนๆเข้ามาเรื่อยๆวะเนี่ย <laughs> ตั้งค่าจุดเกิดอ๋อถ้าตายก็จะมาเกิดที่นี่โอเคฮะ เดี๋ยวเราค่อย มานอนโอเคเดี๋ยว เก็บอาหารไว้ก่อน อาหารประทังชีวิต คือตอนนี้ quest โอ้ย <laughs> คือตอนนี้ quest ก็จะเป็นเคลียร์เลเซอร์นะฮะโอเคงั้น เราต้องไปเคลียร์โอ้ยโอ้ยตาเรา โอเคถ้าไอ้พวกนี้ถ้าเราไม่ไปตีมันก็ไม่สนใจเรานะฮะมันเป็นสัตว์ที่แบบไม่โจมตีคนไม่เป็นพวกจะพวกดุร้ายถ้าแบบ เราไม่ไปตีก่อนอะไรประมาณนี้แน่ โอเคงั้นตามหาแสงเลเซอร์นี้ไป อยู่ไหนอะ อยู่ไกลจัดเลย ใครจะมืดด้วย ในละฮะเนี่ย เจอเจ้ามดแดงอีกเลย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้ากันเลยเหรอยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> โดแค่เดินผ่านนะเมื่อกี้ เห็นมันจ้องหน้าเลยถอย <laughs> ไม่กล้าบวกกลัวมันมาเป็น ครูโอ้ย มาเป็นฝูง <laughs> แต่บอกเลยไอ้ตัวนี้สำคัญนะต้องเก็บไว้ไอ้น้ำเลี้ยงอ่ะ นะที่เกิดบน ตามต้นไม้มันหายากจัดเลย เสียงนกอ่ะ เกมนี้ไม่โกรธ เดี๋ยวลืมดูเลเซอร์โอเค เลเซอร์ เขาบอกอะไรปลดล็อกเลเซอร์
Come on, reindeer nose. Want a piece of this?
โอเค เฮ้ยโอ้ยเลเซอร์ที่มัน
Mightily.
ไปแบบขัดอะไรนี่คือไอ้พวกนี้ใช่ป่ะ ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอ็งทำอะไรกับสายไฟข้า อ้าวจิ้ม จิ้ม จิ้มทีเดียวล่วงอ่ะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเหมือนไอ้ตัว เห็บอ่ะโอ้ยตัวไรขน โอ้
Mite squashing time. Woohoo!
เฮ้ยมาเพียบเลยมันมาแล้วเฮ้ยโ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 อ้โดดใส่ก็โดดใส่อ่ะ อันนี้เมื่อกี้รู้สึกจะแทงไม่โดนนะ <laughs> เลยแบบ ไม่ตายโอ้ยเดี๋ยวอันแน่อีกตัวลบ จิ้มจิ้มจิ้มตายไอ้ตรงนี้ ทีนี้ต้องรอบ เดี๋ยวจิ้ม ไหว อุ้ยมาเยอะ ไอ้ตัวพวกนี้จะมาเยอะทำไมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะมันมืดอ่ะ เดี๋ยวมันมีครบเพลิงอยู่จำได้ อยู่ไหนอะ มีนะฮะมี นี่ คาบมาฮะเชือกตัวนี้ ครบเพลิงคาบมา เรียบร้อยฮะมันจะมืดเราต้องใช้คบเพลิงในการเดินทาง ตรงไหนเนี่ยมือข้างที่ไม่ถนัดอ๋อข้างที่ไม่ถนัดก็คือซ้ายใช่ปะ
Safety first.
โอเค ตอนนี้เราก็สว่างขึ้นแล้วนิดนึง นี่จะได้เดินทางแบบปลอดภัยหน่อยนะฮะ โอเคเราต้องไปเคลียร์ตรงนี้ใช่ปะ โอ้ยทำกันมืดมิดถ้าไม่มีโคมไฟไอตัวทอดนี่แบบเข้ามาไม่ได้เลย จ้าเอาดีเจ้าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวโอ้เยอะเอ้ยสองตัวเลย อุ้ย ไอตัวนี้โดดไปไหนไปไหนมานี่เรียบร้อยฮะเรียบร้อย โอเค ข้างในตรงมีเนี่ย เอาเดี๋ยวอย่าป่ามั่วโอ้โหลงกดไป สามตัวเข้าดีฮะเฮ้ยเดี๋ยวเลื่อนรถฮะ เล่นไปดูเลือดตัวเองแล้วเนี่ย สองตัวเดี๋ยวรอบหลังนี้ ท้องข้างหลังนี้แรงเวอร์อันนี้อะไรอ่ะ การลาก หมอกไม่รู้ฮะแต่เก็บไปก่อนเอาไปไอ้นี่เอาไปวิจัย เก็บวิจัยให้หมด อันนี้อะไรอ่ะ หินกรวดอ๋อต้องทำค้อนใช่ปะ ค้อนใช่ปะ ค้อนเรามีนะฮะนี่แต่ยังไม่ได้ทำ <laughs> โอเคครับมา เอาอ๋อ เอาออกมาใส่ช่องสิ ค้อนอยู่ไหน รากมาฮะ ไปทุบ โอ่ง ฮึบ แข็งมากฮะ ทุบก้อนกรวด ว้าเรียบร้อยแตกไปหนึ่งก้อนไปได้ปะ โอเคเก็บหินได้เหมือนเดิม ไปเอาไปไม่ได้ไปอ๋อ กดนั่งฮะโอเคเก็บพวกนี้มาด้วย โอ้สองสว่าง
Whatever's rumbling down there, I'm gonna stomp on it.
ส่งเสียงใต้ดิ เฮ้ยอะไรอะSCAB
Scabby. Additional flavor scheme available.
มีแบบเสียงสีนะ อะไรวะเนี่ยนักสู้ไรขนเหรอ โอเคนะครับเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้ว เอา ต้องใช้โอ้โหเครื่องมือระดับสูง <laughs> คงต้องเป็น ค้อนระดับสูงนะนี่มันมีระดับสูงระดับไม่สูงด้วยเหรอ ว่าออกมาจากถ้ำก็มืดพอดีกว่าจะถึงบ้าน <laughs> กว่าจะถึงบ้านเดินวนไปสักไกลโอเคเดี๋ยวขอนอน สัก8 ชั่วโมง <laughs> เดินทางตอนกลางคืนมันไม่ ปลอดภัยนะฮะ เฮ้ยเช้าพอดีตี 5 6 โมง โอเคฮะ ปิดไฟซะ แล้วก็ตอนนี้ก็ปลดล็อกเลเซอร์กีดขวางอ๋อไอ้ตรงนั้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาวิจัยได้อะไรไอ้ตัวอะไรขนดี ใจ ไปดูกันนะว่าทำอะไรได้ลูกศรกับหมวกไรขนเนาะ โอเคไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้มาวิจัยฮะไอ้ที่อยู่ในถ้ำอ่ะ เทิงเทียนรามอก แล้วก็โคมไฟ อ๋อเชิงเทียนกับโคมไฟ โอเคฮะเรียบร้อยวิจัยหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวจะเก็บใบนี้ไปวิจัยนะมันน่าจะเอาไปทำบ้านได้โอเค แบกได้ครั้งละ5ไปหาไปสู่วิจัย รู้สึกยังไม่วิจัยตัวนี้โอเคใช้ อ๋อใช้ด้วยตัวนี้จะใช้ทำบ้านโอเคฮะผมจะทำที่อยู่อาศัยเป็นที่อยู่ที่พักชั่วคราวนะ ก็ทำแถวๆนี้เลยนะ หาที่พักแบบ อยู่ดีๆหน่อย <laughs> คือทำไม่ใกล้ศูนย์วิจัยไว้ก่อนเราน่าจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง แล้วค่อยออกสำรวจเดี๋ยวแบบหามีของอะไรดีๆก่อนแล้วค่อยออกสำรวจ เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อน โอเคมาดูกันสิว่าไอ้ที่สร้างบ้านนี่ทำแบบไหนได้บ้างอันนี้กำแพงอ๋อ กำแพง เอ้ยมันไม่แบบบ้านอะไรอย่างนี้หรอ หรือต้องวิจัยเพิ่มอ่ะ อะไรวิจัยได้บ้างเนี่ย ไอ้ใบไอ้นี่ไอ้ใบไอ้ clover อ่ะเดี๋ยวต้องวิจัยดูก่อน นี่ เก็บไปเฮ้ยน้ำ เดี๋ยวตกน้ำตาย วิจัยซิใบตัวนี้มันใช้ทำอะไรได้ ใบตะกร้าเก็บของแล้วก็โต๊ะอ๋อ แค่นี้ ตะกร้าเก็บของ โอเคงั้นสร้างเท่าที่สร้างได้ก่อนนะทางเป็นแบบ ที่พักชั่วคราว พักชั่วคราวไอ้นี้ทุบได้ไหม ทุบไม่ได้กันก็ไม่ต้องครุบ โอเคเดี๋ยวดูที่พักอาศัยเราก่อนเดี๋ยวทำกำแพงก่อนประตูไว้ที่หลังอันนี้อะไรวะเนี่ย ประตูหน้าอันนี้หน้าต่าง กำแพงครึ่งชั้น โอเค ประมาณนี้ก็พอมั้ง อ่ะ แล้วทางเข้าอ่ะ <laughs> โอเคฮะเฮ้ยตัวนี้อาหาร นี่เจ้าเดินมาแบบนี้เจ้าต้องโดน โอเคเราใช้ใบนี้ไป ไม่เดี๋ยวหรอ ว้านี่คือเฮ้ยเอาไว้ ทำไมตัวนี้มันสั้นมาเนี่ย ตัดก่อนมันขวาง ล้มแล้วไปตามเก็บ มาอีกแล้วครับกับอุปสรรคที่แบบ ไม่รู้จัก การวัชพืชนี่คืออะไร การวัชพืชมันมีกี่ต้นวะเนี่ยไอตัวนี้ โอเคไปหา ไปตามหาเอ้ยนี่หรอนี่ชัวร์ ระดับสูงไม่ใช่ <laughs> ถ้าระดับสูงเราไม่น่าจะใช้ได้ นี่ก้านวัชพืชก็คือดอกแดนเลียดีไลออน <laughs> นั่นเองนะฮะโอ้โห จะเดินวนตั้งนาน เต่าท
Ladybug lumbering down the lane.
องเดินเตะไปมา ดนตรีไปไหน ไอ้นี่ต้องทำทางเข้าเพิ่มไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปวิจัยด้วยเลย อุตส่าห์แบกมาแล้ว นี่เอ้ยมันจะได้โครงสร้างด้วย ว่า คือแบบมันจะเพิ่มพวกโครงสร้างที่แบบแข็งขึ้นโอเคฮะ เฮ้ยแมลงเต่าจะบุกบ้าน เคหนึ่งท่อน ก้านพืชแล้วก็ไอ้แผงหญ้าโอเค เอานี้ดีกว่า โอเคประตูเสร็จว้าเรียบร้อย กูทางเข้าแบบ โอเคก็พอได้นะฮะ เดี๋ยวคือตอนนี้ในตัวมันแบบ ของเต็มนะฮะคือมันมีไอ้ เขาเรียกว่าอะไร กระเป๋าไว้นั่นอยู่ไอ้ที่เก็บอะตะกร้าเก็บของ นี่ฮะมันน่าจะใส่ของได้ ใช้เชือกกับไอ้ใบ clover เหรอเชือก3ใบ clover โอเคตะกร้าฮะพร้อมแล้ว เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละ ว้าที่เก็บของฮะ เก็บอะไรที่แบบไม่ได้ใช้ก่อนดีกว่าไอ้พวกเนี้ย พวกแมลงหอยนี่ขวาน โอเคประมาณนี้ของก็แบบเร็วๆ เดี๋ยว มดเดี๋ยวอย่าพึ่ง
Ants coming through.
เฮ้ย มดมากินไอ้ที่ย่างไว้เมื่อกี้หมดเลย อย่างนี้ก็ต้องย้ายฮะย้าย มดโอ้โหบังอาจมากบังอาจ คือเมื่อกี้ย่างเนื้อไอ้มอดไว้ แต่มดมันมากินซะหมดเลย โอเคไปในนี้เลยนะฮะเดี๋ยวได้เจอกันเนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อเลยดีกว่า มันมีเฮ้ย เมื่อกี้บังอาจนี่สู้ต้องสู้อ่ะ เคลียร์ไปฮะ ตัว โอเคมันไม่เลือกเรียกเพื่อนมาก็โอเค เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงนี้กันนะว่า เขาให้เราปลดล็อกอะไรยังไง เดี๋ยวเห็นมอดเนื้อชั้นยอดไอ้นี่ โอเค ตรงนี้กดไม่ได้แล้ว ถ้าเราโอ๊ยเอ้าไอ้นั่นติดอีกไอ้นั่นติดอีกนี่ตรงนี้ติด งั้นต้องปั๊ม ล่วงมาซะดีๆใช้งานได้ยัง โอเคฮะเรียบร้อยนี่ โอเคกดได้เลย
Whoa!
เอ้า
Good job, giant explosion machine!
โอ้เยี่ยมมากเครื่องระเบิด <laughs> ไอ้โดเมื่อกี้กำลังคิดเลยว่า เอ้า ถ้าสมมติว่า เราทำสำเร็จใช่ไหมเราโตขึ้น เกมก็จบดิ แล้วก็จุดดีๆเกิดการระเบิดขึ้น แล้วมันจะไปอยู่ที่โคนต้นไม้อะไอ้ที่ระเบิด โอเค งั้นเราต้องไปตรงนั้นใช่ป่ะ สำรวจการระเบิดของต้นไม้โอ๊กโอเค มันมีภารกิจต่อ โอเค บอกเลยว่า ยาวแน่นอนนะครับ กับ Grounded ในครั้งนี้ โอเคครับ ก็ไว้สำรวจต่อกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับ Grounded ในคลิปนี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ